ตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดของดราก้อนบอล บทที่ 171 เทพเจ้ามังกรเพลิงทองคำดราก้อนบอลทั้ง 7 นี้มีลักษณะเฉพาะและดูแตกต่างจากดราก้อนบอลแบบดั้งเดิม เนื่องจากเซียย่าผู้สร้างลูกแก้วมังกรเหล่านี้ไม่ได้มีความคิดแบบดั้งเดิมเกี่ยวกับเผ่ามังกรและเพิ่มอิทธิพลของความสามารถในห้วงอวกาศของเขาลูกแก้วมังกรจึงดูสวยงามเป็นพิเศษและดูแตกต่างออกไป เซียย่ามองไปที่ลูกแก้วมังกรในมือของเขาและยิ้มจางๆเขาไม่ได้ใส่ใจแม้แต่น้อยตราบใดที่ฟังก์ชันของพวกเขายังเหมือนเดิมรูปร่างหน้าตาก็เป็นรองเท่านั้น เขาวางลูกแก้วมังกรทั้งเจ็ดลงบนพื้นและหลังจากที่มีปฏิกิริยาต่อกันก็สะบัดและสว่างขึ้นทันทีลาฟูลี่คุณควรเรียกเทพเจ้ามังกรแอดขอเปลี่ยนจากเชนรอนเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับแอดเพิ่งรู้ในตอนก่อนหน้านี้คาถาคือออกมาเถิดเทพเจ้ามังกร เซียย่ากลับไปที่ฝูงชนและสั่งลาฟูลี่ที่มีสีหน้าสงสัยบนใบหน้าของเธอ คาถาที่เซียย่าตั้งขึ้นเป็นภาษาของชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา เนื่องจากผู้สร้างลูกแก้วมังกรจำเป็นต้องรักษาลูกแก้วมังกรพวกเขาจึงไม่สามารถเรียกเทพเจ้ามังกรได้โดยตรง ที่นี่มีคำถามเกี่ยวกับจำนวนครั้งที่ควรใช้ดราก้อนบอลในแง่หนึ่งการมีอยู่ของลูกแก้วมังกรจะทำให้พลังงานเชิงลบในจักรวาลสมดุลและสร้างปาฏิหาริย์ ในทางกลับกันพวกมันรบกวนธรรมชาติในระดับหนึ่ง ดังนั้นดราก้อนบอลจึงมีข้อจำกัดในการใช้งานเมื่อดราก้อนบอลสมหวังก็จะมีช่วงเวลาแห่งการปรับตัว ในเวลานั้นพวกเขาจะกลายเป็นหินธรรมดาเพราะพลังงานของพวกเขาหมดแล้ว พวกเขาจะเปลี่ยนกลับไปเป็นลูกแก้วมังกรหลังจากดูดซับพลังงานเพียงพอแล้ว ช่วงเวลาการปรับตัวนี้เกี่ยวข้องกับขนาดของดาวเคราะห์ที่ลูกแก้วมังกรกระจัดกระจายและความสามารถของผู้สร้าง ยิ่งดาวเคราะห์มีขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถดูดซับพลังงานได้มากขึ้นและระยะเวลาการปรับตัวจะสั้นลง ในขณะเดียวกันถ้าความสามารถของผู้สร้างดราก้อนบอลดีพอเวลาในการฟื้นตัวของลูกแก้วมังกรจะสั้นลง เกี่ยวกับประเด็นนี้ลูกบอลซูเปอร์ดราก้อนที่สร้างโดยเทพเจ้ามังกรซาลามานั้นดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย พวกมันกระจัดกระจายไปทั่วสองจักรวาลและดูดซับแก่นแท้ของทั้งสอง ต่อไปนี้คือลูกแก้วมังกรของดาวนาเมกที่สร้างโดยผู้อาวุโสใหญ่ของดาวนาเมกลูกแก้วมังกรของดาวนาเมกมีพลังมากเนื่องจากมีขนาดมหึมาของดาวเคราะห์และความสามารถพิเศษของท่านอาวุโสใหญ่ ถัดไปคือลูกแก้วมังกรแห่งโลกซึ่งสร้างโดยเดนเด้และคามิแต่ตอนนี้หลังจากซูเปอร์ดราก้อนบอลแล้วลูกแก้วมังกรที่ดีที่สุดต่อไปควรเป็นลูกแก้วมังกรคริสตัลที่เซียย่าสร้างขึ้น เนื่องจากความสามารถของผู้สร้างลูกแก้วมังกรคริสตัลเซียย่านั้นทรงพลังเพียงพอ หลังจากลูกแก้วมังกรคริสตัลสำเร็จตามความปรารถนาแล้วพวกมันก็จะกระจัดกระจายไปทั่วกาแล็กซี่รูปเกลียว ดังนั้นพลังงานที่สามารถดูดซึมได้จะมีมากเพียงพอ กลับไปที่หัวข้อเนื่องจากลูกแก้วมังกรเป็นวัตถุที่รบกวนธรรมชาติ ไม่ว่าพระเจ้าจะเป็นอย่างไรพวกเขาก็ไม่สามารถหลุดออกไปจากกฎของจักรวาลได้ หากใช้บ่อยเกินไปและใช้เพื่อสิ่งที่ดีเกินไปก็จะทำให้เกิดการตอบโต้จากกฎธรรมชาติ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้ความสามารถของผู้สร้างของพวกเขาเป็นสะพานเพื่อรักษาความคงอยู่ของดราก้อนบอลเอง ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วลูกแก้วมังกรไม่สามารถใช้โดยผู้สร้างเพื่อสร้างความปรารถนาสำหรับตัวเองได้นอกจากนี้ควรจำกัดการใช้งานเมื่อการใช้งานของพวกเขาเกินขีดจำกัดที่ผู้สร้างของพวกเขาสามารถทนได้การตอบโต้ครั้งใหญ่จากจักรวาลจะถูกกระตุ้นและสิ่งนี้จะส่งผลให้เกิดหายนะลาฟูลี่พยักหน้าและปฏิบัติตามเนื่องจากความไว้วางใจของเธอที่มีต่อเซียยะเธอจึงไม่คิดมากและเดินอย่างกระตือรือร้นไปที่ด้านหน้าของลูกแก้วมังกรคริสตัลทั้ง7ลูกที่ใจกลางจัตุรัสเธอหายใจเข้าลึกๆขณะมองไปที่ลูกแก้วมังกรที่ส่องแสงจ้าและตะโกนคาถาที่เซียยะสั่งให้เธอทำออกมาเชรออนอ ลาฟูลี่ตะโกนเสียงดังเป็นภาษาจีนมันเป็นภาษาจากชีวิตในอดีตของเซียยะไม่มีใครในโลกดราก้อนบอลรู้ว่าประโยคนี้หมายถึงอะไรพวกเขาไม่สามารถใช้อุปกรณ์แปลเพื่อวิเคราะห์โครงสร้างภาษาผ่านคำและสำนวนที่ใช้กันทั่วไปทุกวันเนื่องจากเธอไม่เคยพูดภาษาจีนมาก่อนน้ำเสียงของลาฟูลี่จึงค่อนข้างแปลกๆคล้ายกับชาวต่างชาติที่เพิ่งเรียนรู้ที่จะพูดภาษาจีนและทำให้เซียย่ายิ้มด้วยความคิดถึงในโลกดราก้อนบอลมีเพียงเขาเท่านั้นที่เข้าใจภาษาพื้นเมืองนี้ลือ ทันทีที่เสียงของลาฟูลี่สะท้อนออกมาสีของท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปทันทีเมฆกลุ่มใหญ่ลอยมาจากขอบฟ้าอันไกลโพ้นไม่ใช่เมฆดำแต่เป็นเมฆสีทองในไม่ช้าเมฆสีทองก็ปกคลุมดวงอาทิตย์ยามเช้าและปกคลุมท้องฟ้าของดาวเคราะห์เยโดล่าทั้งหมดด้วยเมฆวิเศษราวกับว่าเทพเจ้ากำลังจะลงมาสู่โลกมนุษย์หลังจากนั้นฟ้าร้องก็เริ่มปะทุเสียงฟ้าร้องที่อึกกระทึกคล้ายกับเสียงกลองสงครามที่ส่งเสียงดังค่อยๆส่งมาจากที่ไกลๆในขณะเดียวกันลูกแก้วมังกรที่ส่องแสงสีทองก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสว่างและสว่างขึ้นร่วมกับสายฟ้าสีฟ้าบนท้องฟ้าฉากการอัญเชิญของลูกแก้วมังกรคริสตัลเหล่านี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับลูกแก้วมังกรของโลกเซียย่ายิ้มขณะที่เขาแสดงความคิดเห็นในใจคำราม เสียงคำรามของมังกรดังก้องไปทั่วทั้งสวรรค์และโลกทันใดนั้นลูกแก้วมังกรคริสตัลทั้งเจ็ดก็ปล่อยรังสีแสงสีทองจำนวนมากซึ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนที่จะชาร์จโดยตรงผ่านเมฆเวทมนต์สีทองและสู่ชั้นบรรยากาศคำราม เสียงคำรามของมังกรอีกตัวดังก้องนอกโลกและเงาสีทองก็ฉายผ่านชั้นบรรยากาศเซียย่าขมวดคิ้วและเดินตามรอยแสงสีทองอย่างเงียบๆด้วยสายตาของเขาเขาคำนวนการสร้างเทพเจ้ามังกรนี้ในใจของเขาเมื่อมองจากที่นี่เทพเจ้ามังกรที่เขาสร้างขึ้นดูใหญ่เกินไปเล็กน้อยหูเงาค่อยๆใหญ่ขึ้นราวกับว่าอุกาบาตขนาดใหญ่กำลังพุ่งเข้าชนโลกและทันใดนั้นเมฆวิเศษสีทองที่กลืนกินขอบฟ้าก็ถูกพัดหายไปบนท้องฟ้าภาพเงาขนาดใหญ่ค่อยๆชัดเจนเทพเจ้ามังกรปรากฏตัว เซียย่ากระซิบในใจและเงยหน้าขึ้นอย่างไรก็ตามเงาขนาดมหึมาที่เขาค้นพบได้สลายดวงอาทิตย์ราวกับว่ามันกำลังจะชนกับดาวเคราะห์นั้นเป็นเพียงส่วนหัวขนาดใหญ่ของมังกรทองห้าเล็บและร่างของเทพเจ้ามังกรยังคงอยู่นอกชั้นบรรยากาศศีรษะของมันใหญ่มากราวกับเทือกเขาขนาดมหึมาและทอดยาวไประหว่างสวรรค์และโลกหากใครมองไปที่เกล็ดสีทองจากที่สูงตาช่างนั้นจะดูใหญ่โตราวกับภูเขาเมฆเวทมนต์ค่อยๆถูกเผาโดยออร่าที่ร้อนแรงรอบตัวของเทพเจ้ามังกรและร่างสีทองของเทพเจ้ามังกรในระยะไกลก็มองเห็นได้ไม่ชัดเทพเจ้ามังกรขนาดมหึมามีออร่าอันศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังและสูงส่งคล้ายกับออร่าของซูเปอร์ไซย่าร่างกายของมันเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะล้อมรอบดาวเคราะห์ได้อย่างสมบูรณ์นั่นคือเทพเจ้ามังกรแกะสลักโดยเซอร์เซียย่า เมื่อมองไปที่เทพเจ้ามังกรขนาดใหญ่ซึ่งส่องแสงจากดวงอาทิตย์ราวกับว่ามันเป็นสัตว์ร้ายยักษ์จากยุคดึกดำบรรลาฟูลี่กลืนน้ำลายของเธอด้วยความตกใจอย่างมากน่าทึ่งมาก นี่คือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อะไร มันใหญ่มากและทั้งตัวก็ไหม้ด้วยเปลวเพลิงสีทองฉันไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งเช่นนี้มาก่อนฉันได้ยินมาว่าเทพเจ้ามังกรนี้เป็นสิ่งที่เซอร์เซียย่าเรียกมาเพื่อช่วยเราช่วยเหลือพี่น้องสตรีที่ติดอยู่ในจักรวาลจริงๆสาวสาวเอลคุยกันอย่างกระตือรือร้นพวกเขาต่างหวาดกลัวโดยเทพเจ้ามังกรขนาดใหญ่อย่างไรก็ตามเนื่องจากแบบจำลองของเทพเจ้ามังกรถูกสร้างขึ้นโดยใช้กิ่งก้านของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของแม่เทพธิดาเด็กหญิงเหล่านี้จึงมีความรู้สึกคุ้นเคยกับเทพเจ้ามังกรแห่งสวรรค์ท่านเซียนยาเป็นเทพเจ้าหรือไม่ เขาจะเรียกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ออกมาได้อย่างไร เทพเจ้ามังกรที่ลุกเป็นไฟด้วยออร่าสีทองก้มศีรษะลงและมองลงไปที่คนด้านล่างปากขนาดมหึมาของมันพ่นลมออกมาและเสียงของมันก็ดังก้องไปทั่วสวรรค์และโลก คนที่เก็บลูกมังกรทั้งเจ็ดได้จงพูดความปรารถนาของเจ้าไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรอย่างไรก็ตามมันเป็นได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ลาฟูลี่กระตุกออกจากภวังค์ของเธอด้วยการให้กำลังใจของเซียย่าเธอเงยหน้าขึ้นและขอพรกับเทพเจ้ามังกรในคำพูดที่เซียย่าได้แนะนำเธอว่า เยี่ยมมากเทพเจ้ามังกรนำพี่สาวของฉันที่ติดอยู่นอกดาวเคราะห์เยโดล่ากลับมาด้วยความทุกข์ยาก หลังจากที่เธอปรารถนาลาฟูลี่ก็เฝ้าดูอย่างระมัดระวังด้วยสายตาที่คาดหวังดวงตาสีแดงเลือดของเทพเจ้ามังกรเพลิงทองคำเป็นประกายมันเงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะพูดว่า ความปรารถนานี้ง่ายนิดเดียวจากนั้นทันทีดวงตาของเทพเจ้ามังกรก็เป็นสีแดงเมื่อดวงตาของมังกรส่องประกายด้วยแสงสีแดงที่น่ากลัวความปรารถนาของลาฟูลี่ก็เป็นจริงภายใต้ผลของพลังมังกรของพระเจ้าในเวลานี้มีร่างที่สวยงามมากมายปรากฏบนดาวเคราะห์เยโดลาเด็กผู้หญิงเหล่านี้สวมเสื้อผ้ายับยับที่แทบไม่ปกปิดร่างกายเห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้รับความทุกข์ทรมานจากภายนอกทุกรูปแบบความปรารถนาของเจ้าสำเร็จจอแล้ว หลังจากที่เทพเจ้ามังกรเปลวเพลิงทองคำพูดจบก็สังเกตเห็นเซียย่าและกล่าวด้วยความเคารพ ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ฉันจะแก้ตัวเอง เซียย่าพยักหน้าสั้นๆซิ่วเมฆวิเศษสีทองบนขอบฟ้าหายไปและเทพเจ้ามังกรเพลิงขนาดยักษ์ก็เปลี่ยนกลับเป็นลำแสงลำแสงเหล่านี้หันกลับไปที่ลูกแก้วมังกรคริสตัลทั้งเจ็ดพวกมันกำลังจะบินไปยังเอกภพกาแล็กซี่รูปเกลียวในระยะของพวกมันอย่างแม่นยำนี่คือจักรวาลที่6ฉันปล่อยให้คุณบินหนีไปไม่ได้ เมื่อเห็นสิ่งนี้เซียย่าก็กระโดดเบาๆและจับลูกมังกรก่อนที่พวกมันจะบินหนีไปและเก็บไว้ในพื้นที่มิติหลังจากที่ฉันกลับไปที่จักรวาลที่7ฉันจะปล่อยพวกมันบนดาวเคราะห์หวงเฉินระยะเวลาการปรับตัวของลูกแก้วมังกรคริสตัลเหล่านี้คือ1 ปีและพวกเขาต้องดูดซับพลังงานจากภายนอกเพื่อฟื้นตัวจากนั้นเขาก็มองไปที่ลาฟูลี่และคนอื่นๆที่กำลังกอดและร้องไห้อยู่ด้านล่างยิ้มแล้วหันมาและใช้การส่งทันทีเพื่อจากไปจากช่วงเวลานี้บนดาวเคราะห์เยโดล่านอกจากท่านมารดาเทพธิดาแล้วตำนานของเทพเจ้ามังกรก็จะถูกบูชา